กลับเข้ามาในดีไซน์กู้ชาตินะครับเรายังอยู่กับอาจารย์เก่งนะครับ
แม่ ครับ
ครับผม
วิษณุอ๋องสกุลนะครับที่บอกว่าใช้ความรู้ในด้านดีไซน์เรา
ใช่แล้ว ครับ
กลับไปช่วยพลิกวิกฤต ในแง่ของการศึกษาต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยเด็กๆที่อย่างเราพูดคุยกันเมื่อกี้แล้ว
อ่า
ครับ
เขาต้องไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน
ทำงานใช่
แล้วก็อาจจะทำให้การเรียนหนังสือเนี่ยและพอคุณพ่อคุณแม่อาจจะคิดว่าอาชีวะยังไงก็ต้องทำงานอยู่ดี
ใช่
อืม
ก็ทำซะเลยดีกว่า
ไหนๆก็ต้องเป็นแรงงานแล้วก็มาช่วยทำเกษตร
ใช่และตรง
อ่า
ครับ
นี้อาจารย์เก่งนำสิ่งที่เรียกว่าดีไซน์หรือมุมมองต่างๆพวกนี้ไปเพิ่มพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาได้ยังไงบ้างครับ
สำหรับส่วนตัวผมเชื่อว่างานออกแบบ1ชิ้นนะครับสามารถสร้างงานได้สร้างรายได้ได้นะครับก็เลยคิดว่าเราจะเปิดสาขาการออกแบบ
ครับ
เพราะบริเวณแถวนั้นยังไม่มีในภูมิภาคนั้น
อืม
ครับ
นะครับจะมีใกล้เคียงที่สุดก็คือม.ขอนแก่น
ครับอืม
นะครับทีนี้ในเขตนั้นยังไม่มีเราก็เกิดคิดว่าเราอยากจะทดลองทำผลงานออกมาสักชิ้นหนึ่ง
ครับ
นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ให้เด็กเนี่ยเด็กสนใจไหม
ฮะ
ครับ
นะครับอันดับแรกเลยก็คือเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ระดับผมขออนุญาตนำเสนอ
ได้
ได้ครับ
ได้เลยครับ
นะครับ
ได้ครับ
ได้
ได้เลยครับ
ก็ เป็นไอเดียว่าจริงๆแล้วแถวๆจังหวัดสกลนครเนี่ยจะมี
ครับ
เฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ทำเป็นรูปมังกรนะครับเป็นเก้าอี้รูปสัตว์รูปอะไร
อ๋อเก้าอี้ไม้มังกรมีมังกรอยู่
นี่เป็นมังกรใหญ่ๆไง
เคยเห็น
ข้างบน
ใช่ไหมพี่
ตัวใหญ่ๆ
อยู่บนหัว
ไอ้นี่เป็นเก้าอี้แสดงฐานะอย่าง
เลย
ดูทรงอำนาจเวลานั่ง
ดีเลยนะ
ครับ
เออจริงจริงจริง
แล้วก็
นั่งเต็มห้องรับแขกเลยทีเดียว
จริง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 
เห็นเต็ม
ครับ
อยู่หลายที่ที่เราไปเยี่ยมนะ
ครับ
ยอด
ครับ
ครับ
นิยมยอดนิยม
แล้วเกิดความคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเราอยากจะลองทำดีไซน์เป็นเก้าอี้นะแต่เป็นเก้าอี้สนามเก้าอี้รูปทรงสัตว์
ยอดนิยม ครับ
อ่า
ครับ
แล้วเราก็เลยชวนให้เด็กทำนะครับก็ขึ้นมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับว่าเราเริ่มอยากจะทำเป็นเก้าอี้เสือ
อืม
เราก็เลยตั้งชื่อ Wild in the Garden เป็น
เขาทำมังกร
ครับ
ฮะ
อืม
ยันเก่งทำเสือเลย
เสือนะให้มัน
เสือเลย
ยันเก่งบอกโถมังกรยังซื้อได้
พลังหน่อย เออ
<laughs> มาเป็นตัวยังซื้อได้
เจอไป
ทำเสือ
มาจากกลุ่มตลาดก่อนเพราะว่าท้องถิ่นนั้นเขานิยมที่จะนั่ง
ครับ
เฟอร์นิเจอร์รูปแบบนี้นะครับ
แสดงถึง
วิเคราะห์ตลาดด้วยนะ
วิทยาฐานะ
วิเคราะห์ตลาดก่อน
ครับ
โอ้ยนี่เป็นมุมแนวความคิดแบบดีไซเนอร์ไง
นะ อ่า
สวีเดนสวีเดนสวีเดน
สวีเดนสวีเดนสวีเดนยังไปมาแล้ว
สวีเดน เป็นยังไงบ้างอาจารย์เก่งพอเรามีมุมมองนี้ผมต้องบอกเมื่อกี้ผมรู้เลยว่าเด็กๆเนี่ยที่เขากลับมาช่วยเราเขาไปทำงานเขามีรายได้
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเขากลับมาเรียน
เขาขาดรายได้หรือเปล่า
เขาขาดรายได้หรือเปล่าอาจารย์เก่งมองยังไง
ได้ เออ
ตรงนี้ครับก็คือว่าถ้าเขามาช่วยผมเนี่ยผมก็ต้องมอบเป็นรายได้เหมือนเป็นค่าแรงให้
อืม ครับ
นะครับอันดับแรกก็คือว่าเราก็ชวนครูก่อน
ครับ
จุดที่ยากก็คือให้ครูเห็นด้วยกับเรา
อืม
นะฮะจาก
เออครูเอาด้วยไหมอ่ะครูเอาด้วยเปล่า
ก็ต้องจ่ายตังค์ครับ
มีค่า
เป็นค่า
ตอบแทนนิดหน่อย
มีค่าตอบแทนค่าน้ำมันค่า
ตอบแทนพิเศษ
เอ้ย
ช่วยใน
นะครับ
ตรงไปตรง
ครับ
ตอนต้น
มานะ
ก็แต่ว่าสำหรับตัวแรกนะครับ
ครับ
ครับ
ผมต้องขอเน้นย้ำก่อนว่าตัวแรกเราสตาร์ทอะไรก็ตามเราก็ต้องดึงให้เขาสนใจก่อนก็จากนั้นอย่างในภาพเนี่ยนะครับก็เป็นนักศึกษาเขาจะมีวิชาอยู่ที่เรียกว่าวิชาช่างเชื่อม
เออ
ครับ
ที่วิทยาลัยก็จะมีเครื่องเชื่อมอยู่
เครื่องเชื่อม
อ๋อ
เราก็เห็นว่าเอ๊ะถ้างั้นเราก็มีวัสดุเนี่ย
อาชีวะ
อืม
ครับ
เป็นวัตถุดิบเป็นเครื่องเชื่อมถ้างั้นเราก็ทำเก้าอี้เหล็กเก้าอี้สนามเนี่ยจากเหล็ก
ก็เรามี
คือ
ก็เรามีอะไร
วิชาเรียนอยู่แล้วด้วย
อ
เรามี
แ
เอ
อะไร
อมีอะไรก็
ล้วผม
า
ทำอันนั้น
ต้องบอกท่านผู้ชมจริงว่าส่วนใหญ่แล้วบางครั้งเขาก็เชื่อมไปอย่างนั้นน่ะ
ครับ
เชื่อมนู่นเชื่อมนี่ไปเรื่อยๆแต่นี่เราจะเอาดีไซน์เข้าไปให้เชื่อม
เชื่อมให้มัน ใส่เข้าไป
ครับผม
เป็นยังไงครับ
เออใช้ได้ใช้ได้
ก็ที่ได้ก็คือว่าเริ่มพัฒนาเป็นโครงสร้างนะครับจากโครงสร้างเราก็บอกว่าถ้างั้นเราลองเอาเป็นทดลองก่อนเป็นเหล็ก
นี่
ครับ
แผ่นพลีทนะครับมา
ครับ
พับไปตามโครงสร้างที่เราสร้างเป็นโมเอาไว้
ครับ
ครับ
ใช้ความร้อนดัด นานมากใช้งบก็เยอะมากเพราะว่ามันต้องใช้แก๊สเผาความร้อนนานมากถึงจะยอมดัด
ครับ อืม
อืม
ที่เห็นในภาพนี้ก็คือเรานักศึกษา
ฮะ
มากันทีละชุดละ4คนบ้าง5คนบ้าง
มาเชื่อมดัดไปดัดมาเนี่ยนะฮะ
เริ่ม มีเข้ามามีส่วนร่วมแล้ว
ครับ
อยากจะลองเชื่อมดูเพราะเป็นวิชาเรียนด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่นั้นนี้ก็อย่างที่เห็นครับอยู่กัน
จนใน
นี่
ถึงดึก
ที่สุด
ทำกันถึงกลางคืน
ถึงกลางคืนครับเขาอยู่กับเราได้ตั้งแต่9โมงถึง4ทุ่ม
อ๋อ
แล้วทำงานจนกระทั่งครูสอนคณิตศาสตร์ต้องมาตามที่
อ๋อ
ใจมาแล้วใจมาแล้วใจมาแล้วตอนนี้แน่นอน
ต้อง
วิชาหลักไม่เรียน
ไม่เรียน ไม่เรียนคณิตศาสตร์อีก
<laughs> มาเรียน
ผอคะขอเอาตัวนักเรียนไปเรียนก่อนนะฮะเราก็ถึง
เดี๋ยวค่อยกลับมาเชื่อมกันติดลมเชื่อมจนติดลม
เออติดลม
ครูคณิตศาสตร์ต้องมาตามมาคิดดูแล้วกัน
ผมมหัศจรรย์มากท่านผู้ชมเก้าอี้ตัวนี้ที่เป็นเก้าอี้เสือ ที่มาจากแผ่นโลหะ
ครับ
นะครับที่ดัดด้วยความร้อนแล้วก็กลายเป็นเสืออย่างนี้จริงๆ
ครับเราก็ถอดโมออกมาก็จะอยู่ด้วยโครงสร้างเขาเอง
อ๋อ
โหแล้วเนี่ย
อาจารย์เก่ง
เท่มากเลย
นี่
ผมเท่มากผมเห็นอย่างนี้
เนี่ย
ดูเส้นสายนะดูเส้นสาย
นี่คือ เราขายในต่างประเทศแล้วก็มีงานในต่างประเทศที่ผลิตที่ใช้เทคนิคและใกล้เคียงอย่างนี้เลยนะ
ใช่
แต่
แต่ปรากฏว่าเราเจอข้อเสียครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าพอวัสดุเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยน้ำหนักมันเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
ชิ้นหนึ่งเนี่ยมีหนักประมาณ 40 กิโลเราเลยบอกว่าเป็นไปได้ไหมเราลองเปลี่ยนมาเป็นวัสดุเป็น
อ๋อ เป็นโครง
นี่ท่าน
โครง
เป็นอีกตัวหนึ่ง
ผู้ชม
เป็นอีกตัวหนึ่งนี่เวอร์ชันที่2นะครับ
ครับ เวอร์ชัน2
ตอนนี้เราก็ยังต้องจ่ายเงินให้ครูอยู่บ้างเล็กน้อย
อ่า
อันนี้
นะครับ
ครับ
คล้ายเหล็กเส้นท่านผู้ชมเอาเหล็กเส้นมาดัดเทคนิคง่ายๆมากเหมือนกับคล้ายๆกับ ทำเหล็กดัดบ้านเรา
ครับ
ไม่ได้
นั่นแหละ
หรือเคยเห็นไหมครับไอ้ต้นไม้ที่เขาตัดเป็นรูปลิงรูปเสือก็ต้อง
เชื่อมเชื่อม
ใช่ใช่ใช่
ดัดโครงเนาะ
อ๋อใช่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 
ใช่ ทีนี้ตัวนี้
เป็นเก้าอี้
เองเราก็เอาพยายามจะหาจักสานนะครับมาเป็นงานทดลอง
ครับ
ในท้องถิ่นนั้นไม่มีช่างที่จะมาสานให้เราก็ลองซื้อเชือกปอนะครับ
ชาวบ้านนะไม่เคยสานเสือเหมือนกัน
ไม่เคย
ไม่เคยประสานเสือ
มีแต่สารเสือ
สานเสือ
จะรับถือไหวอยู่ในมือ
<laughs> หลายมากเลย
มันจะยังไงดี
ใช่
ไม่รู้จะไปจ้างไงบอก
สาน
ผม
มาช่วยกันสานเสือหน่อย
มาสาน
ว่าเตรียมมุกมาเนี่ยเตรียมมาอย่างเดียวอ่ะ
โอ้ยจากบ้านเลยผมอะ
ครับ ทีนี้ตัวที่2ก็เสร็จลงมีสิ่งที่น่าภาคภูมิใจก็มาที่ตัวที่3ครับ
ครับ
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 ตัวที่3นี้เป็นโครงการที่นักศึกษา บอกว่าอยากทำ
อันนี้
อ๋อใคร
อ๋อคือมาช่วยไง
เขามาด้วยใจแล้ว
ตอนแรกจะไม่
มาช่วย 2
เขามาช่วยสอง
เรียนตอนแรกไม่
ตัวแล้ว
ตัว
เรียน
ครับผม
ใช่ไหมมาช่วยสองตัวแรกเรียนไม่เรียน
เออ
<laughs> คณิตศาสตร์ก็ไม่เรียนมาช่วยสองตัวแรกคราวนี้เฮ้ยชักอยากทำเองแล้ว
ไม่เรียน ตอนนี้อยากทำ
ครับเขาบอกว่าผมอยากทำเสือที่มีโครงสร้างกล้ามเนื้อ
เริ่มออกไอเดีย
อ่า
เราขอมีส่วนร่วมไง
ได้ไหมครับ
อ่ะ
ขอมีส่วนร่วม
แต่อยากทำเป็นเส้นแนวขวาง เราก็บอกว่าเอ๊ะแนวขวางเนี่ยมันอาจจะนั่งลำบากหน่อยนะแต่เขาบอกเขา
ครับ
อ๋อ
อยากทำอยากทดลอง
อ๋อมันจะหนีบหน่อยนะ
มันเข้ารอง
มันจะหนีบไงเพราะมันจะเป็น เส้นตั้งใช่ไหม
ก้นรองก้นมันเข้ารองก้น
อ่า
มันรองก้นแต่ว่ามันดัดเป็นรูปได้สวยกว่าใช่ไหม
รองก้น สวยใช่
มันจะเป็นลายเส้นเหมือนกล้ามเนื้อเลยครับ
อ๋อ
อืม
โอ้โห
ทีนี้เมื่อทำเสร็จเนี่ย
น้องเสนอ
น้องเสนอ
ครับ
โอ้แล้วให้น้องสาวคนนี้มาโดนหนีบ น่าสงสารเขาจริง
อันนี้ <laughs> เขาก็ลองนั่งดูเขาก็นั่งได้แต่ว่าไม่สบายเขาก็บอกว่าโอเคครับถ้างั้นผม
ครับ
เชื่อละ
เชื่อ
พัฒนามาเรื่อยๆ
คือน้องเสนอท่านผอ.ก็สนองไป
ว่า แต่เราให้ครับเราให้โอกาสเราบอกว่า
ว่าผมเพิ่ง
ๆอ๋อ
คุณคิด
เคยเจอผอที่พัฒนาเรื่องดีไซน์เนี่ยนะมันมหัศจรรย์นะ
เออ
ถ้าไม่ได้ไปสวีเดนทำไม่ได้
ไม่ได้สอนให้เชื่อมอย่างเดียว
โอ้โห
ไม่ใช่ดันทุลังเชื่อมไปอันนี้คือทำ
นะ
design develop อะ
จนมาตัวสุดท้าย
ครับผม
นี่
ตัวล่าสุดใช่ไหมตัว
ตัว
ตัว
นี้ตัว
ล่าสุด
ล่าสุดแก้ปัญหาเรื่องน้ำหนัก
ล่าสุด
ครับ
แก้ปัญหาเรื่องการนั่งไม่สบายนะครับ
ครับ
เราก็ทำเป็นเก้าอี้ที่เป็นโครงสร้าง
อืม
เฮ้ย
เป็นแนวขวางนะครับ ลักษณะเหมือนโพลีกอน
โอ้โหเท่มากอ่ะ
นะครับเราพยายามจะให้
เออเออเออเห็นไหมเห็นไหมเป็นเสือนอนขดโค้ง
เหมือนเสือดำ
เหมือนเสือนอน
อยู่
เหมือนเสือดำโอ้
ขดอยู่
นี่ไปนั่งอยู่ตรงพุงเสือ
โหนี่ นั่งอยู่บน หลังเสือ
นั่งหลังเสือ
เออขึ้นหลังเสือขี่หลังเสือ
พุงเสือขี่ หลังเสือ ลงไม่ได้นะตอนนี้ยังนั่งอยู่ ยังนั่งอยู่
ก็มีแวะไปกินข้าวบ้างเออ
<laughs> เขาบอกขี่
พอแต่ว่าสำหรับทุกชิ้นนะครับ
หลังเสือลงไม่ได้
เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจแล้ว
ครับ
ว่างานออกแบบสามารถเกิดขึ้นได้
เออใช่ใช่
อืม
มาจังหวัดนี้ถึงแม้จะขาดแคลนนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเปิดสาขาการออกแบบเนี่ยย่อมจะต้องสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเด็ก
ครับ อ๋อซึ่งตอนนี้ตอนแรกเนี่ยจากสมดุลเรื่องของการที่ต้องไปทำงานนี่ตอนนี้กลายเป็นตัวนี้เนี่ย
สร้างรายได้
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 อืม
ได้เรียนรู้ได้ทำจริง
อืม
ใช่
ได้ออกแบบด้วย
แล้วเด็กสนุกไงอยากมีส่วนร่วมคือแทนที่จะให้เขานั่งในห้องเรียนคราวนี้เขาได้มานั่งทำจริงแล้วมีไอเดียของเขาอยู่ในนี้ด้วย
โอ
พี่เก่ง้จะต่อยอดยังไงอ่ะ
คือ อืม
ต่อยอดเหรอครับ ก็โดยที่ว่าเรามองว่ามันเป็นไปได้แล้วเนี่ย เราเลยคิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาก็คือการ
ครับ
หลักสูตรสร้างผู้ประกอบการ
อืม
สำหรับอาชีวะเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่
ครับ ครับ
นะครับ เราสิ่งนี้ก็ในต่างประเทศเราที่เรียกว่า Design College
อืม
อ๋อ
เราก็เด็กที่เข้ามาเรียนก็จะเรียนเพื่อจะนำไปประกอบวิชาชีพอยู่แล้วนะครับ
ครับ ตั้งบริษัทเล็กๆของตัวเองตั้งร้านเล็กๆของตัวเองอะ
ตั้งเล็ก
เออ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 
พูดกันง่ายๆเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็
เป็นเจ้าของกิจการ
พัฒนาตัวนั้นด้วย
ครับผม
ใช่ไหมครับจริงแล้วเป็นไงต่อครับอาจารย์เก่ง
เราก็ไปในหลาย ๆ ช่องทาง ตอนนี้ ในจังหวัดสกลนี่เราคุยไว้ในหลาย ๆ ด้านครับอย่างเช่น
ครับ
อืม
สินค้าโอท็อป ยังไม่มีความหลากหลาย
อืม
อ๋อ
ๆฮะ
พอไม่มีปุ๊บมันก็คือช่องทาง ช่องทางนี้มันสามารถที่จะทำให้เรา สร้างอาชีพและรายได้ให้เด็ก
ครับ
อีกด้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างพระธาตุเชิงชุม
ครับ
ก็ยังไม่มีของที่ระลึก
ครับ
ครับ
นะฮะเราก็มองว่าดีไซน์เนี่ยแหละที่เราจะเสริมเข้าไปได้เราใช้ช่องทางของรัฐในการ
อืม
เผยแพร่
ครับ
นะครับนำจัดแสดงนะครับและเด็กก็มีรายได้ระหว่างเรียน
ครับผม อืม
เรียนไปแล้วเขาก็ถ้ามีความ ความมั่นใจนะครับ เราก็จะพาเขียนโครงการ เราสามารถพาไปกู้ธนาคาร SME
โอ้โฮ
เขาเอาโปรเจกต์ที่เรียนท่านผู้ชมดูดีนะเอาโปรเจกต์ที่เรียนแล้วก็พัฒนาไปเป็นร้านของเขาจริงๆได้
เฮ้ย
ครับ
แล้วอาจารย์เก่งยังบอกว่าสามารถที่จะเอาไปกู้มองโมเดลธุรกิจไปจนถึงติดต่อแบงก์อะไรต่างๆให้เขาด้วย
ครับเราดูแลทุกอย่างถ้าแล้วครูเป็นเหมือนพี่เลี้ยงที่คอย
โอ้โห
แนะนำการทำ
ครบโอ้
เฮ้ย
บัญชีรายรับรายจ่าย
ครบเลยนะ
หมายถึงว่าแทนที่จะนั่งเรียน
ครับ
ส่งเด็กไปทำงานแล้วครูไปดูไม่ใช่ละคราวนี้ให้เด็กเป็นเจ้าของกิจการเอง
อา
อืม
แล้วเอาไอ้กิจการนั้นน่ะส่งกลับมาเป็นงานเรียน
ครับผม ครับผม
เขาเป็นคนเลือกใช่ไหมครับเป็นคนเลือกเป็นคนที่จะ
ตามความฝันเขาเลยครับ
อ๋อ
ครับบางคนอาจจะไม่ดีไซน์อาจ
ครับ
ครับ
จะทำอยากจะทำร้านทำผมก็ไม่ผิด
อืม
อา
อยากทำร้านสาขาช่างยนต์อยากทำร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือแต่งรถก็ไม่ผิด
ๆอา
แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องช่วยเขาก็คือว่านำความรู้ที่ได้จากเราไปเนี่ยไปสร้างเป็นรายได้ให้ตัวเอง
ครับ
อ
โอ้โหื
ม
โดยที่ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปเป็นแรงงาน
อ๋
โอ้โอ้โฮ
คือ
อ
กลับเลยนะ
ผมขยายความนิดนึงต้องบอกท่านผู้ชมว่าบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยก็ได้ส่วนใหญ่แล้วนะผมพูดตรงบางทีอาชีวะ
สุดยอดสุดยอด ครับ
เราก็อยากที่จะผลิตแรงงานป้อนสู่ตลาดอุตสาหกรรม
อืม
ครับผม
ไปประกอบรถยนต์ไปประกอบอันนู้นอันนี้อยู่โรงงานนู้นโรงงานนี้แต่ในบางจังหวัดที่เป็นเกษตรกรรมกสิกรรมดั้งเดิม
ครับ ครับ กสิกรรมครับ
ผมเชื่อว่าสกลนครอาจจะมีโรงงานน้อยหรือว่าใช่ไหมไม่คงไม่มีนิคมแน่นอน
ไม่มีนิคมอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมใช่ไหมฮะ
ไม่มีนิคมอุตสาหกรรมครับ
อืม
ครับ
เด็กส่วนใหญ่เมื่อจบแล้วเนี่ยจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปทำงาน
ออกนอกเมืองอีก
ออกนอกเมืองค่าใช้จ่ายครับผมที่เขาจะต้องเสียเพื่อดำเนินชีวิตก็สูง
เข้ากรุงเทพ ครับ
นะครับ
เออ
บางครั้ง รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เคยทำมาแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็เก็บเงินไม่ได้ก็ไม่อยากให้ลูกลงไปอีก
กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยตัวเอง
ซ้ำรอยตัวเองถ้างั้นการที่เราจะผลักดันเด็กให้กลับไปเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้
อืม
โอ้
อืม
เราเลยคิดว่าถ้างั้นถ้าจังหวัดเนี่ยยังมีช่องทาง ต่างๆที่เราคิดว่างานดีไซน์สามารถ
ครับ
อืม
สร้างได้
อืม
เราก็ใช้ดีไซน์เนี่ยนะฮะมาช่วยพัฒนาแนวคิดตัวนี้ขึ้นมา
และท้ายที่สุดท่านผู้ชมเขายังอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เขาเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยวิชาชีพ
ใช่ ใช่ครับ
ที่เรียนแล้วก็พัฒนาสินค้าต่างๆไปได้ด้วยในตัว
โอ้นี่ผมชอบนะคือมันแก้ปัญหาหลายมิติเลยนะ
ครับ
ใช่ครับแล้วเด็กเนี่ยจะโตเร็วก็คือว่าได้เรียนรู้และเป็นทดลองทำธุรกิจด้วยตัวเองผมว่า
ครับ
อืม
นี่มันคือการดีไซน์หลักสูตรเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่แค่ดีไซน์product หรืออะไรแล้วเป็นการดีไซน์หลักสูตรดีไซน์ชีวิต
ขนลุกเกลียวขนลุกเกลียวครับ
ลุกเกลียว
ปวดท้องแน่นอนปวดท้อง
เดี๋ยวจบปุ๊บขออนุญาตไม่ใช่
<laughs> ไม่
ไม่ใช่นะ
โอ้ผมขนลุกจริงขนลุกจริง
โอ้ยสุดยอดจริงอ่ะ
อันนึงที่ผมอยากถามอาจารย์เก่งมากคือความน่าตื่นเต้นที่ผมรู้สึกเนี่ยหลังจากที่ผมได้ยินนะท่านผู้ชมและการที่ชวนอาจารย์เก่งมาคุย
ครับ
สิ่งที่อาจารย์เก่งเล่ามาไม่ถึง1ปีกระบวนการทั้งหมด
คือแบบว่า
ตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนนี้
คือทำงานหนักมาก ใช่ไหมคือ
อาจารย์เก่ง
พัฒนาหลักสูตร
เรา
ผมถามตรงๆเลยคือชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เห็นมุมมองพวกนี้แน่พออย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างเขารู้สึก
มา
ดีกับดีไซน์ขึ้นไหม
ก่อนหน้านี้ครับก็คือไม่อยากให้ลูกมาเรียน
ครับ
เพราะว่าให้ถ้าเกิดเป็นแรงงานแล้วเนี่ยก็ใช้แรงงานเนี่ยทำเกษตรเลยดีกว่า
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าพอเรานำเสนอเนี่ยนะครับอย่างก่อนวันที่ผมจะมาเนี่ยก็มีผู้ปกครอง นะครับ อยากฝากลูกมาเรียน แล้วบอกว่าในกฎของการที่เราจะพาทำโครงการได้เนี่ย
อืม
เด็กจะต้องไม่มีปัญหานะครับ คือไม่มีเสพยาไม่มีอะไรแน่นอน
อืม
ผู้ปกครองทราบเรื่องนี้ก็ต้องช่วยเราดูแลลูกหลาน
ครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโรงเรียนเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือเราได้ใจผู้ปกครองด้วย เราสอนการทำ ครัวเรือนในบัญชีครัวเรือนนะครับ เราทำให้เขาเปลี่ยนวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิต
ครับ
ครับ
และนี่แหละครับท่านผู้ชมการที่เราเอาดีไซน์เข้าไปพัฒนาเนี่ยมันกู้ชาติได้จริงๆถ้าทำได้อย่างนี้ก็ต้องบอกว่า
ครับผม กู้ชาติครับ
กู้ชาติครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณอาจารย์เก่งมากนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ
เดี๋ยว้
ยังมัน
ขอบคุณครับ
พบกันช่วงหน้านะครับกับวัสดุกู้ชาติครับ
อยู่เลย ครับ